มานั่งเดี๋ยวนี้
บึกบึกนะมานั่งข้างหน้า
เก็บแป้งพับก่อน เก็บแป้งพับก่อนเด็กหญิงแมน
ท็อปมึงเบิ่งหนาซุปดิ
เดี๋ยว สู้หัวหาซะแตกยัง
เฮ้ย แม่โกมา
ฮอตฮอต
ฮอต
หนาแม่จะมันคือผีจีนเนี่ย
ยืมกระจกดูหน่อย
ฮอตฮอต
อุ้ย
ฮอต
บ้านเอียงอ่ะ
ฮอต มึงเบิ่งหนาอีแต้ว
ดู
แต้วแต้ว
เออ เฮ้ยในเจ้าจะได้มาขึ้นหนาลิงทางลพบุรีเนี่ย
กูว่ามันวิลิงกุมภาวะ
ผีหลอกผีหลอกผีหลอก
ไม่อย่างกับกู
ผีหลอกอยู่ในกระจกเนี่ยเมื่อกี้แหละ
เฮ้ย
ผู้ใดผู้ใดเป็นผู้แย่ง
นวกมึงมึงไหนอีกอบเนี่ยกูเหลือไปไกลๆมึงมึงเห็นเป็นยังไง
ไปยังล่ะ
ลูกหัวคุยลูกหัวคุย
ลูก
ก็หัวใจให้มัน
มันเขียนได้ยังไงเป็นผู้ยาผู้ยิ่งเขียนรูปไหนไปด่าไปเป็นนั้นคน
สวยแล้วก็หาบูลลี่เด้อ ไล่ออกจากโรงเรียนเด้
ท็อปท็อป มึงเบิ่งหนาอีสูง
ท็อปมึงเห็นหนาไม่เป็นยังไง
ให้มันมีจานดูให้มันมีจานดู
ทักเพียมากครับมาจากของสวนจีนออีหามึงก็ได้ไปลมไส้ลมโพ
นน อีนี่มันเสืออย่างเนี่ย
อีสมอีสมอีสม
ฉีดวัคซีนทั้งหนามาตีให้เป็นกากบาทแบบนี้
อีหาอ๋อ มันเป็นโควิดมันเป็นโควิด
คนจะสูงอย่าเป่า
ฉันด่าน
เบิ่งหนาอีเหมยบวชคู่เหมย
คู่
มึง
โอ้โห หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ เลิกหัวขวนได้แล้ว พวกเธอเลิกทำนิสัยไม่ดีแบบนี้ได้แล้ว
คู่ครับ
อะไร
อันนี้ไม่แสงคือไม่ตีว่าตีคุ้ยนะครับ
ไม่แซ่ ถ้าใครไม่ตั้งใจเรียนคุณครูก็จะฟาดมันหลังลายโอ้ยหาขวดตับขวดใส่มึงเลยเนาะ
ฮอตฮอต
เด็กหญิงแมน
ฮอต
อีแม่อีหามึงกับเขาท่าเนี่ย
หน้าไปทางนั้นสิ
คือจะเมี่ยวปลาบ่
โอ้ยถ้าจะยังงานเขาประตูมาผมว่าให้ได้เร็ว
แมนนี่ค่ะ
เอาขนตาของครูไปติดไหมลูก มันสวยแล้วเก็บเครื่องสำอางเดี๋ยวนี้ เก็บเดี๋ยวนี้
นกนกกูว่าเอา
เอาเอาโอเคโอเค
เอานกไปใหม่ให้กูกินกูว่ากูดี
วันนี้คุณครูเดี๋ยว สู้เฮ็ดหยังเนี่ย
กินเข่าไหมครู
ฮะ
ข้าวกิน
เก็บเดี๋ยวนี้มันยังไม่พักเที่ยง มันยังไม่พักเที่ยง เก็บ
ครับอาจารย์สอนเลยครับ
ผู้ใดละห่อหน่อไม้มา
บักฮอตฮอมาก
บักฮอตกับบักซอบครับ
นายฮอตเธอเก็บดอกไม้เดี๋ยวนี้
เก็บแล้ว
โอเควันนี้ทุกๆคน จะว่าจะของงามด้วยเนาะ
แม่นมึงเอานามูแน่เอาตั้งนานเจ้าของงานมีฮาเนี่ย
เอาให้มันครบคนแน่คืออยากทายกับให้ทายมันครบคนตัว
เออ เอาโทรศัพท์มาวางไว้บนโต๊ะ
นั่นกูหลีกทำไม
เอาวางไว้ ครูจะยึด ยึดเลย อะไรเนี่ย มีแต่ออลลี่แฟน ดูได้เหรอ ฮะ
โอ้ยเนาะ
เธอดูออลลี่แฟนเหรอ
มันเล่นเองคู่ มันเล่นเอง
มันคือโปรแกรมอีหยัง
พญานาคเอ๋ย
ออลลี่แฟนเธอไม่รู้หรอกครู
พญานาคเอ๋ยเจ้าเกิดมาจากตัวไหนบอกข้าสิข้าได้โปรดเมตตากับเรา
โอ้ ย
โอ้ย
อีหยังบักอันนี้ก็ได้
ห้านี่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้พวกเธอทุกๆคนนั่งอยู่ในความสงบ นั่งตัวตรง ตัวตรง ตัวตรง วันนี้คุณครูมีแนวจะมาบอก
แนวไหนเนาะบัด
เก็บปากกาขึ้น วันนี้คุณครูมีแนวจะมาแจ้งทุกๆคน
ครับ
เนี่ย
คือวันนี้มีคุณครูคนใหม่
อย่าว่าเถอะแต่ผู้เดียวกูก็เบื่อบ่แห้งเลยแม่สู
ฮอตดี้ฮอตดี้
อันไหน
ฮอตดี้
ครับครู
มีคุณครูคนใหม่มาสมัครแล้วจะเข้ามาสอนเราวันนี้
ขออัญเชิญนาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ดิเลช
ผู้หญิงผู้ชายค่ะครู
โอ้ ย
ผู้ใดก็ได้เอาไม้หนีจากมันดู เอาไม้หนีจากมันดู
ครูผู้หญิงผู้ชายค่ะครู
ครูผู้หญิงแต่เป็นครูผู้หญิงที่สวยมากสวยจ้ะ
สวยไปครูยิงงาม
เออ
แมนแมนอีแมน